สวัสดีครับแฟนมวยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันของพันธ์พยัคฆ์และซุปเปอร์เล็กนะครับ ก็ปรากฏว่าซุปเปอร์เล็กนะครับก็ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งนะครับ โดยคู่นี้นะครับก็เมื่อวานนะครับชั่งน้ำหนักนะครับก็ตกตาชั่งทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นระเบียบของทาง ONE Championship นะครับ หากเป็นคู่ชิงแชมป์ที่ทำน้ำหนักไม่ผ่านนะครับ จะหมดสิทธิ์ชิงเข็มขัดทันทีนะครับ แต่คู่นี้นะครับก็ยังต้องชกกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชกนอกรอบนะครับ เป็นการไต่อันดับนะครับ เพื่อจะมาเป็นที่ 1 ของ ranking ในรุ่นนี้นะครับ ก็เดิมทีนะครับก็รถถังนะครับก็เป็นแชมป์อยู่นะครับในรุ่นนี้ในรูปแบบมวยไทยนะครับ ก็ทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับก็ ranking อันดับ 1 ONE นะครับรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทนะครับ ส่วนพันธ์พยัคฆ์นะครับก็อยู่อันดับ 2 นะครับ คู่นี้นะครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะก็มีโอกาสขึ้นไปท้าชิงแชมป์โลกกับรถถังนะครับ วันนี้ก็ซุปเปอร์เล็กนะครับก็ชนะได้นะครับ แฟนมวยก็มีโอกาสที่จะได้ดูคู่มวยในฝันนะครับซุปเปอร์เล็กกับรถถังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อว่าวันนี้นะครับก็ทั้งคู่นะครับไม่ว่าซุปเปอร์เล็กและพันธ์พยัคฆ์นะครับก็ยังชกแบบที่ว่ายังไม่ถูกใจแฟนมวยเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ดูจากคอมเมนต์ในแฟนเพจต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นมวยฝีมือนะครับ ชิงจังหวะด้วยกันทั้งคู่นะครับ วันนี้พันธ์พยัคฆ์นี่ก็ถือว่าเดินนะครับ เดินออกอาวุธอยู่นะครับซุปเปอร์เล็กนี่วันนี้ก็ถอยนะครับ ก็มีถอยมีรุกนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับทั้งคู่ก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วนะครับ ก็เป็นการชกในรูปแบบ 3 ยกนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับในอดีตนะครับเจอกันมาแล้ว 7 ครั้งนะครับ เป็นทางพันธ์พยัคฆ์นะครับชนะ 4 ครั้งนะครับซุปเปอร์เล็กชนะ 2 เสมอ 1 นะครับ และไฟต์ล่าสุดนี้ในรายการ ONE Championship นะครับก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับก็ชนะนะครับ วันนี้เขาก็ชนะอีก 1 ครั้งนะครับในรายการ ONE Championship เป็นไฟต์ที่ 8 นะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ และที่สำคัญนะครับซุปเปอร์เล็กนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมีโอกาสชิงแชมป์โลกนะครับ แชมเปี้ยน ONE Championship นะครับกับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นคู่มวยในฝันของแฟนมวยมาเรียกได้ว่า 2-3 ปีนะครับยังไม่ได้เจอกันเลยครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ สุดยอดมวยที่ว่าเก่งที่สุดในรุ่นนี้นะครับ ก็วัดกันไปเลยนะครับ รถถังกับซุปเปอร์เล็กนะครับ ถ้าคู่นี้เจอกันนี่ผมรับรองเลยนะครับว่าทั่วโลกนี่โอ้โห เรียกว่าจับตามองมากๆนะครับ คนไทยนี่ก็เรียกว่าอยากดูคู่นี้สุดๆนะครับ แต่ในเมืองไทยนี่ไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ในรายการ ONE Championship นี่ก็ถือว่ามีโอกาสเจอกันสูงนะครับ เพราะซุปเปอร์เล็กนะครับก็ขึ้น ranking อันดับ 1 นะครับในรูปแบบมวยไทยนะครับ อันนี้ก็รอดูนะครับ แต่ทั้งรถถังและซุปเปอร์เล็กนะครับก็มีโปรแกรมแล้วนะครับ น่าจะเดือนมกราคมนะครับ และรายการนี้น่าจะมีซุปเปอร์บอนด้วยนะครับ ซึ่งทั้งคู่นี่ครับก็ชกร่วมรายการเดียวกันนะครับ อันนี้ก็รอดูฟอร์มนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ และในอนาคตนะครับ คู่นี้จะมีโอกาสเจอกันจริงไหมนะครับ เจอกันวันไหนหรือยังไงนะครับ ก็ รอติดตามทาง ONE Championship นะครับ หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬา เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับ หรือต้องการลุ้นมวยนะครับ แอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ มีระบบมาตรฐานนะครับ เดิมพันมวยนะครับ มวยพักยกนะครับ มีเรทราคาให้ดูนะครับ พร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ